อ่าสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เรา เจอกันอีกแล้ว วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า กับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้เลย ไอรอนแปดสาม ปี สองพันสิบเก้า งานที่จะทำ อันไหนแล้ววะ คันนี้จะมาเปลี่ยนแฮนด์ เปลี่ยนแฮนด์ งานที่จะทำ เดี๋ยวเรามาดูกันงานที่จะทำคันนี้เปลี่ยนแฮนด์ สิบสอง นิ้วอ้วนนิ้วครึ่ง กับคันนี้ เปลี่ยนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ตอนนี้ดูของเดิมก่อนว่าของเดิมมันเป็นกังเซ่ ว่าตรงเดิมๆเป็นเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่แฮนด์นี้แล้วจะหล่อขึ้นไหม เดี๋ยวมา ดูกันครับ ยัง อ่ะตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยตอนนี้จูนแก้ให้จูนใหม่ อันนี้เราจูนให้ใหม่ไปเดี๋ยวเราจะมาดูค่า วันนี้กัน ว่าอัตราน้ำมันเป็นจังได อ่าเดี๋ยวมาดูค่าน้ำมัน ตอนนี้รอบเดินเบาอยู่แปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย อ่า ไฟชาร์จอยู่ที่ตอนเดินเบาไฟชาร์จอยู่สิบสามจุดเจ็ดเดี๋ยวมาดู รอบสูงว่าไฟชาร์จเท่าไหร่ อ่ารอบสูงไฟชาร์จสิบสี่กว่าเดินเบาสิบสามกว่า น้ำมันหัวฉีดหน้า หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า หลัง หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก ไม่หนีกันเท่าไหร่คันนี้โคตรประหยัดน้ำมันเลยบอกเลยน้ำมันกินน้อยกว่าเดิมแต่เขาไม่หมดจดไหมเดี๋ยวมาดู น้ำมันกินน้อยกว่าเดิมแต่รีดกำลังได้มากกว่าเดิม อ่าเผาไหม้ เท่ากันทั้งสองหัวแปดสิบเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณนี้ อ่าในรอบสูง อ่า โอ ทู โอ ทู ก็อ่านค่าได้ใกล้เคียงถือว่าน้ำมันที่ฉีดไป balance แล้วไฟจุดระเบิด balance แล้วจุดระเบิดได้หมดจด โอ ทู เซนเซอร์หน้าหลังมันก็อ่านค่าได้ไล่กันเท่ากันแทบจะเท่ากัน ในขณะที่รอบเดินเบา ไฟชาร์จอยู่สิบสามกว่าใครบอกเดินเบาไม่ได้นี่ไฟชาร์จอยู่สิบสามกว่าอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าองศา เสียงเบื้องต้น เราฟังเสียงกัน อันนี้เสียงตอนเดินเบา อ่าจะเห็นได้ว่า ควันที่ท่อแทบจะไม่มีเลยนี่คือการทำให้อ่าการการอ่าเขาเรียกว่าปรับน้ำมันปรับไฟให้มันเผาไหม้ได้หมดจดปึ๊บ ไม่ไม่ปรับน้ำมันหนาเกินไป ปรับไฟให้ balance ควันที่ท่อมันก็จะไม่ค่อยจะมีซึ่งทำให้แสดงแสดงให้เห็นว่าการเผาไหม้น่ะมันหมดจด ซึ่งจากคันก่อนที่เคยถ่ายให้ดูคลิปรถพี่ปุ๊ว่าโอ้โหควันดำกระหมุนสูงเสียงเลยนั่นคือน้ำมันหนาไปมันเลยเกินความจำเป็นที่รถจะใช้มันก็จะทำให้ประหยัดให้เปลืองน้ำมันแต่ถ้าเราสามารถ ปรับ ให้มัน balance ได้มากที่สุดมันก็จะกินน้ำมัน น้อยลง มันก็จะจุดระเบิดได้หมดจดแล้วก็จะทำให้น้ำมันที่ฉีดเข้าไปไฟจุดระเบิดหมดจดมันก็จะรีดพละกำลัง ออกมาได้เยอะขึ้น ไอ้บอกเลยนี่นิ่งๆจูนให้ใหม่ไปแล้วด้วยคันนี้ ก็เดินเบาเจ็ดแปดร้อยเนี่ย ก็แบนเน็ตไฮเอาพุท โอเครู้เรื่องไปเลย อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้คันนี้เสร็จเรียบร้อย ไอรอนแปดแปดสามปีสองพันสิบเก้าล็อตแรก Made in Thailand คันนี้ งานที่ทำ อ่าเปลี่ยนแฮนด์จากแฮนด์เดิมถอดโม่งเล็กออก เดิมใส่แฮนด์เดิมใส่โม่งไอรอนพันสองมาก็ให้มาเปลี่ยนแฮนด์ แฮนด์อ้วนหนานิ้วครึ่ง แฮนด์อ้วนหนานิ้วครึ่งถอดไอ้โม่งเล็กออกเก็บงานสายไฟใหม่เปลี่ยนสายคลัตช์สายเร่งใหม่ต่อสายเบรก แล้วก็เก็บงานสายไฟ ใหม่แล้วก็อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ใหม่แล้วก็ จูนกล่องแก้โค้ดขึ้นจูนกล่อง เอฟ พี สาม ให้ใหม่ คันนี้เสร็จเรียบร้อย อ่าคันนี้เรามาดู สายคลัตช์ เปลี่ยนให้ใหม่ สายเบรก ตัดต่อให้ใหม่ เหมือนเดิม อยากได้ยาวอะไรตัดต่อเอาสายเร่งเปลี่ยนให้ใหม่การเร่งนิ่มๆนี่ อ่า สายไฟ งานสายไฟเก็บเดินให้ใหม่เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อย เกลี้ยงๆเนียนๆ โล่งๆเก็บให้ใหม่ ถอด ทุกปลั๊กถลกเดินเก็บใหม่หมดน้ำมันเครื่องถ่ายแล้ว จูนแกงจูนกล่อง เอฟ พี สาม แล้วจากคลิปเมื่อกี้นี้ คันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย บอกเจ้าของเตรียมบอกเจ้าของมารับกลับบ้านได้ โอเคนะครับวัยรุ่น โอเคเสร็จเรียบร้อยจบงานเตรียมส่งกลับบ้านได้